สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจอุดหนุนเสื้อผ้าให้ช่างด้วยนะ นี่ช่างอยู่บนดาดฟ้านะคะเนี่ยช่างมาทำกระดุมจีนสีขาวนะคะเนี่ย มีสีขาวสีฟ้าแล้วก็สามสีนะ มาทำกระดุมจีนสอยให้ลูกค้านะ คลิปเมื่อวานที่ช่างลดราคาก็ยังมีอยู่นะคะ เสื้อยังมีอยู่นะเหลืออีกสองตัวนะคะเหลือตัวคอเต่าแขนเลยกับ อะไรนะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ที่ลดราคาไปน่ะ สีเหลือสีชมพูกับคอเต่าแขนเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่อุดหนุนช่างไปเนาะ ขอบคุณนะคะ ตัวสองตัวฉันก็ขอบคุณมากๆ ถึงจะไม่เอ่ยนามนะคะ ทุกคนก็รู้นะ ก็รู้ว่าใครซื้อบ้างเนาะไม่เอ่ยชื่อเนาะบางคนยังไงอะ บางคนเขาไม่ประสงค์เอานามอะ กินมาตอนนี้กะเมื่อภูมาตอนนี้
เออจะสู้มันเนี่ย
โอเค อยู่ในบ้าน นะเอาอะไรนะ น้ำพริกปลาจีมาให้นะ นี่ก็จะเป็นกระดุมสีขาวนะ กระดุมสีขาวของคุณยายนะคะ คุณยายสุดยอด ลูกค้าคนนี้คือแบบ แข็งแรงมาก เป็นนักบุญด้วยนะคะ เป็นนักบุญ ชอบทำบุญนะ ถ้าไม่3 เมตรสีขาวนะ ขอบคุณมาก เออ ไม่เท่ากัน เดี๋ยวดันให้มันเท่ากันเนาะ จะเป็นตัวนี้นะคะ คุณยายนะ สั่งสีขาวอีกตัวนะ ช่างรีบ ช่างก็เร่งให้ นี่ค่ะ นี่บนบานนะ มันก็จะแบบสวยนะคะ เป็นแขนบอลลูนนะ ทรงเดียวกับเมื่อวานนะคะ ตัวนี้อก 42 นะ แขนบอลลูน สีขาวผ้ามันก็ไม่ได้บางเกินไปนะคะ ถ้าลูกค้าใส่เสื้อข้างในเป็นแบบสีขาว ซับในสีขาวก็จะโอเคนะ สวยนะคะ กระดุมหลัง3 เมตรนะ นี่เป็นของคุณยายเนาะ เจ้าของคนเดียวกันนะ แต่ตัวนี้สั่งเป็นสีขาวที่ช่างลดราคา 690 นะ ได้อีกหนึ่งตัวนะคะ ถ้าจะได้อีกอยู่อีกหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้า ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้นะ ได้อีกหนึ่งตัวในที่นี้คือผ้ามีที่บ้านนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้สีไหนช่างก็สั่งให้นะ สั่งให้ทำให้ สั่งให้เราก็ทำให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะ อันนี้คือ ช่างมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับลูกค้าแล้วก็ช่างนะ คือว่าแบบเนี้ย ทีแรกอะ ลูกค้าจะกลัวช่างใช่ไหมว่าส่งจริงไหม ส่งของจริงไหม ของตรงปกไหม ทีแรกนะ ลูกค้าจะสั่ง ลูกค้าก็กลัวนะ แต่ช่างเชื่อว่าลูกค้าทุกคนที่จะสั่งอะ ต้องดูคลิปช่างมาเป็นปีนะ ถึงจะกล้าสั่งอะ ใช่ไหม ต้องดูเป็นปีนะ ไม่ได้ดูคลิปเดียวแล้วสั่งนะ ดูโน่นปีแล้ว ช่างอยู่ปีหนึ่ง หรือกลับมาดูนะ คิดว่าต้องดูหลายๆคลิปแหละ ถึงจะกล้าสั่งหรือกล้าซื้อนะ คงไม่ได้ดูแค่แป๊บเดียวอะ หรือครั้งเดียวอะ <gasps> มันก็ไม่แปลกหรอกนะ แต่ว่า ทีเนี้ย ลูกค้าสั่งไปใช่ไหม ขอช่างก็ขอสั่งแล้วอย่าเทนะคะ อย่าเทกันนะคะ ผ้ามันแพงนะคะ ผ้ามันแพง ช่างแบบทุนน้อย แต่ช่างอะ ไม่หลอกนะ ทำจริงๆ แล้วก็เย็บให้จริงๆ ส่งให้จริงๆ ความจริงใจอะช่างมีนะคะ ขอแค่ลูกค้าอย่าเท สั่งแล้วห้ามเทเท่านั้นนะคะ ทีนี้ลูกค้าโทรใช่ไหมลูกค้าทีแรก ลูกค้าจะเป็นฝ่ายกลัวช่างนะ แต่พอถ้าช่างสั่งภาพไปปุ๊บเอาละ ช่างจะเป็นแบบ อะไรนะ ฝ่ายที่กลัวลูกค้า จริงๆ กลัวลูกค้าเทมาก อันนี้คือความจริงที่ช่างไม่อยากเอาเปรียบลูกค้าเนาะแต่ขอลูกค้า อย่าเทค่ะ อย่าเทกันนะคะ ช่างไม่เอาเปรียบแน่นอน คนละครึ่งทางนะสำหรับช่างบางทีช่างอาจจะยอมแบบ ยังไงอะ ลูกค้าบางคนบอกว่าเธอต้องการเงิน บางคนนะคิดว่า เธอต้องการเงินขนาดนั้นเลยเหรอ ค่าใช้จ่ายเธอคงจะเยอะ ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แต่ว่าคำว่าต้องการเงินไหมคือช่างอะต้องการในส่วนที่ช่างทำไงค่ะแค่ต้องการในส่วนที่เราทำไป ไม่ใช่ว่าเรามาหลอก นะคะบอกตรงๆนะ เย็บให้ห้ามเท ถ้าบางครั้งอะช่างโทรไปรับด้วยนะ กลัวนะคะ แล้วเราคุยกับลูกค้านะลูกค้าโทรมาว่า เออ ทีแรกนะอันนี้ลูกค้าเป็นคนพูดนะ ทีแรกลูกค้ากลัวช่างนะเอาไปเอามาช่างกลัวลูกค้าเฉยเลย นั่งหัวเราะ คุยกันหัวเราะกับลูกค้าไปนะว่าเออ นั่นสินะเอาไปเอามาช่างกลัวลูกค้าเฉยเลยเนาะกลัวโดนเท แต่ลูกค้าไม่ได้เทนะคะ เพราะลูกค้าบางคนเขาก็รออะไรนะ รอลูกหลานเขาโอนให้นะ มันก็จะช้านิดนึงนะคะ ลูกหลานเขาโอนให้แต่ว่า เออ จะโดนหลอกไหม ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้า อยากให้มีปลายทางนะคะ ลูกค้าอยากมีปลายทางแต่ว่า ปลายทางในที่นี้ ช่างก็ไปดูมานะว่าถ้าไปทางอ่ะมันจะเป็นยังไงนะ แต่ช่างจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าไปทางอ่ะ มันจะมีแบบ จะเสียภาษีหรือว่า อะไรอะแบบคนขนส่งเขาจะบริหารเงินเขาเก็บเงินจากลูกค้าก่อนใช่ไหมเขาจะมาบริหารเงินของเราในตัวเงินนี้แล้วเขาจะมาหมุนแล้วเขาจะโอนให้เราทีหลังใช่ไหมทีนี้เขาจะมีอะไรนะ เขาจะคิดเป็นร้อยละร้อยละในที่นี้ก็คือแบบ มันจะแพงมากเลยนะคะร้อยละ ร้อยละ3ร้อยละอะไรสมมตินะคะ สมมติว่าร้อยละ3 บาทนะ 100ช่างก็ต้อง เสียไป3 บาทใช่ไหม เออมันคงจะร้อยละ เยอะกว่านี้นะคิดว่าแค่อันนี้แค่สมมุตินะ ร้อยละ3 บาท100กางเกงตัวหนึ่งสมมุติลูกค้าอุดหนุนสองตัวใช่ไหม1,000ใช่ไหมแค่สมมติ1,000ช่างก็ต้องเสียไปแล้ว30ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่มันเยอะกว่านี้นะเหมือนเคยไปดู ศึกษาอยู่นะ มันเยอะกว่านี้ มันก็ต้อง จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ จากผ้าที่ช่างก็ขายแบบ ขายถูกแล้วนะมันจะเป็นภาระของช่างไปเลย หรือว่าถ้าช่างคิดแพงขึ้นนะ มันก็จะเป็นภาระของลูกค้าที่ต้องจ่ายแพงขึ้นไงคะ มันก็เลยไม่เอาดีกว่าเนาะไปทางเนาะเพราะว่าเรา เย็บจริงส่งจริงเราก็ไม่เอาไปทางแล้วกันนะ แค่ขอว่า อย่าเทช่างนะคะ เพราะว่า ช่างทุนน้อยนะ บางคนลูกค้าบางคนก็บอกว่าเธอทำไมเธอไม่เย็บพร้อมส่ง มันเย็บพร้อมส่งไม่ได้นะ เพราะอย่างว่าช่างไม่ได้ โพสต์ขายทุกวัน หรือว่าช่างไม่ได้ไปในช่องทางที่แบบทันสมัยอะทันสมัยแบบ ใน Facebook หรือในออนไลน์ที่แบบว่า แค่ ติ๊ก แบบ อะไรอะมันแบบ ช่องทางแบบ ทันสมัยสมัยแบบเราขายทุกวันมีลูกค้าเยอะๆแบบนี้มันไม่ใช่แบบนั้นไงคะช่างก็ เอาประมาณนี้เอาเท่านี้เนาะ เอาเท่าที่เราทำได้นะเอาเท่าที่แบบว่าถ้าลูกค้าซื้อเราก็ทำให้ เพราะเราทำจริงๆส่งจริง ๆ เราก็เลยแบบ ไม่ต้องมีปลายทางก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจมาหลอกอยู่แล้วเนาะ เราก็ขายของในแบบของเรา เอาเท่าที่เราอยู่ได้อะนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> ถ้าสั่งเราไม่เทนะคะ ช่างส่งจริง บางคนแบบ บางครั้งลูกค้าที่แบบ บอกช่างว่านี่เธอ เธออย่าใจดีเกินไปนะ มีนะ มีคนเตือนนะว่า เธออย่าใจดีเกินไปนะ เธอต้องแบบ อย่างนี้หน่อยนะ แต่ช่างคิดว่าทุกคนอะทุกคนที่สั่งอะ คือ ส่วนมากเลยจะไม่เทช่างนะ เข้าใจนะ ส่วนมากจะเข้าใจช่างเลย อย่างว่านะบางคน เธอมีความจำเป็นต้อง ขายขนาดนี้เลยเหรอ เธอยอมขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้มีจริงๆนะคะ ลูกค้าที่ใจดีแต่ช่างก็ ส่วนมากลูกค้าทุกคนก็จะโอนช้านิดนึง หรือว่า เพราะว่าต้องรอลูกหลานโอนให้นะ ก็เข้าใจนะคะ เข้าใจ เอ้ยยังไม่ได้เย็บจ้ะ นะคะประมาณนี้ สีขาว แล้วก็สีนี้เนาะแขนเลยเมื่อวานนะ คุณยายรับไป ขอบคุณมากนะคะคุณยาย ส่งให้วันอังคารยายโอนก่อนส่งให้ช่างด้วยนะ เดี๋ยวช่าง จะได้มีเงินส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้คือแบบ ประมาณนี้นะคะเนี่ย เดี๋ยวจะมาสอยนะ <coughs> ที่ลดราคาไปเมื่อวานก็ยังมีอยู่นะ ถ้าใครสนใจสีไหน สั่งได้นะ ช่างสั่งผ้าแล้วก็เย็บให้ ประมาณนี้นะคะ ที่ลดราคาไปเมื่อวานจะเหลืออยู่2ตัวนะคะใครรับ เหลืออยู่อก สี่ เอ้ยไม่ใช่สิอันตัวนี้มีคนรับละ โอ้โคเต่าแขนเลย เหลืออยู่2ตัวนะคะ คอเต่าแขนเลยนะคะอก46นะคะยังไม่มีใครรับนะคะทุกคนอาจจะคิดว่า มีคนรับแต่ยังนะคะคอเต่าแขนเลยนะ ยับนิดนึงนะพับไว้ อก46นะคะ390นะเนี่ยสอยให้หมดเลย ใครรับนะคะ390เหลืออยู่แค่2ตัวนะ แล้วก็ตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ไม่มีใครรับหรอกคะตัวนี้สวยมากเลยนะ เมื่อวานแจ้งให้ไป450ใช่ไหมอ่ะ ลดได้อีกนะ390โอเค ถ้าลดกว่านี้คือกินเนื้อตัวเองนะคะถ้าลดกว่านี้คือ กินเนื้อตัวเองแล้วนะคะ ใครรับ390ราคาเดียวเลย เหลืออีกแค่2ตัวนะ นี่เดี๋ยวใส่กระดุม ช่างจะมีเศษผ้าอยู่เยอะมากเลยนะคะเนี่ย เศษผ้านี่คือแบบ เยอะมากเลยนะคะเนี่ยช่างจะเก็บไว้เนี่ย ชิ้นเล็กนะคะแล้วก็จะมีชิ้นแบบใหญ่ๆหน่อย เอามาตัดต่อเป็นเสื้อแขนเลยนะเนี่ย อันนี้คือทั้งหมดนี้เป็นลินินเลยนะคะ เดี๋ยวช่างจะเอามา ต่อเย็บเป็นอะไรดีอ่ะ อันนี้คือเนี่ยเศษผ้างานของลูกค้าทั้งนั้นนะคะเนี่ย ทุกคนจะว่าช่างแบบ ชิ้นนี้ใหญ่หน่อยนะ ถ้าเย็บเสื้อตัวเล็กๆน่าจะได้อยู่นะแต่ว่าลูกค้าช่างคือแบบ ใส่อก40ขึ้นนะคะไม่มี38เลยจะมีอยู่แค่คนเดียวอะ38ลูกค้าจะมีใส่อก38อยู่แค่คนเดียวนะนอกนั้นคือ40ขึ้นหมดเลยนะคะ ถ้าแขนเลยน่าจะได้นะเนี่ย ทั้งกล่องนี่คือแบบ นินๆหมดเลยนะคะเนี่ยทั้งกล่องเนี่ย พับๆๆเก็บไว้ ตั้งแต่ปี ต่อไปบ้างก็มีนะ ทั้งหมดนี้คือลินินหมดเลยนะคะ ลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าไม่มั่นใจ ไม่กล้าซื้อนะคะเนี่ยลินิน จะเป็นเนื้อกางเกงหมดเลยนะคะเนี่ยส่วนมากเนื้อกางเกงหมดเลยนะ มันบางทีช่างก็สั่งมาเผื่อนิดนึงบางทีช่างก็กลัว บางทีก็ กลัวมันไม่พอไงคะ ตัวนี้ได้อยู่นะ ตัวนี้เป็นเนื้อเสื้อนะตัวนี้ได้อยู่นะคะใครตัดใครจะตัด ตัวนี้เป็นเนื้อเสื้อนะคะเนื้อบางหน่อยนะ ตัวนี้ใครจะตัดใครอยากได้ อยากได้แบบไหนนะคะตัวนี้เป็นเนื้อเสื้อนะได้อีกหนึ่งตัวนะคิดว่าถ้าเป็นเสื้อ ที่จะได้อีกหนึ่งตัวนะ ช่างตัดไป2ตัวแล้วเนาะ ใครอยากได้สั่งได้นะคะเป็นเนื้อเสื้อนะคะตัดเสื้อได้นะ ใครตัดเสื้อนะช่างให้ 390อะ ตัวเนี้ยใครอยากได้เป็นเสื้อแบบไหน ช่างให้390นะ แต่ช่างจะเย็บเอานะ เย็บให้ ไม่ได้ซอยนะ ทำไมมันมืดจัง ใครรับนะ ได้เสื้อแบบไหนส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นเศษผ้าเนื้อกางเกง เนี่ยข้างล่างก็มีนะ ข้างล่างที่เย็บอ่ะ อันนี้คือ ข้างบน บนบ้านนะ เนี่ยมีสีเยอะมากเลยเนี่ย แต่คือมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไงคะ ต่อนะได้นะคะ ได้เสื้อได้กางเกงนะ แต่ว่า ขี้เกียจต่อนะ ถ้ามีเวลาก็จะมาต่อเนี่ย ต่อได้นะเนี่ยเห็นไหม เย็บได้นะ ฝากลูกค้าอุดหนุนด้วยนะ ช่างจะได้แบบมีกำลังใจมา ตัดต่อเย็ดขาย โอ้ยมันเยอะเกิน เยอะเกิน อันนี้อีกถุงนึง นี่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นลินินหมดเลยนะเนี่ยอีกถุงหนึ่งนะ มีทุกสีเลย สีอะไรก็มีหมดเลยเนี่ย สีอะไรก็มีหมดนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ว่าลูกค้าอย่ากลัวช่างนะ พูดคุยกันเบาๆนะคะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเย็บ เสื้อสีดำหรือว่าอาจจะมาตัดต่อผ้า ขายลดราคาให้นะแต่ถ้าใครที่อยากได้กางเกงอยากได้เสื้ออยากได้สี โทรมาถามได้นะโทรมา คุยกันได้ ก็ประมาณนี้แหละอยู่บ้าน คลิปนี้ไปก่อนนะคะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจแล้วก็อุดหนุนกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ